เจอวีเลสไปซะเออ ตายตายเออ นี่ไง ไอคนกลางชื่อดาเคนไว้พี่
เฮ้ยมันปลาสามมาเหรอ
น่าจะใช่
ไอ้แค่ปลาสามมาเลยเฮ้ยเราว่ากินไงตัวปลอมแล้วเนี่ยเราว่าเราเล่นตึงนะ แรดน่าจะมาหากู นึกว่ามาไอ้สัส ไอ้กดผิด โอ้ย
ไม่มีใครออฟกับผมเลย ไม่มีใครมาออฟก็
ไม่มีมันป่ากัน
อะไร
<laughs>
นี่
มันแยกป่ากัน
เพื่อคอมโบไม่ได้
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮียแหลมมากู โอ้ เฮ้ย
ถอยไป
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยไป
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยสวยสวยสวยจัดเอามาเลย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  ได้มันอะลากไล่ล่า <laughs> ไล่ล่าถอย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 เฮียโอ้โหถอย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 
มึงมา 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 ผมแม่งก็มาตะกาศตลอดเลยแม่ง
ลาสแลส ที่นี่มึงห้าวนะห้าวตีนอ่ะนี่อะไรอ่ะมึงมาทำไมอ่ะ มันรอเพื่อจะแย่งบัฟกูเว้ยแล้วก็ แย่งไม่ได้ <laughs> ไอ้ต่อย พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วนี่แรดมาพี่เดือ เอาแรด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 ดึงมัน เออ เอ้ยให้มันรู้ปากกู ได้ต่อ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 
เชี่ยเลยค่ะ
พี่เข้าได้วะ
อยู่เลื่อนไม่ได้มัน
อะไร นี่อะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยแรดแรดแรดเอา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 แรด สับไม่ได้ รวมบนดิรวมบนดิรวมบนดิ
วิ่งอยู่ใจเย็น ไม่เอาเพลอยอ่ะ
มันไปไหนละ เอ้ยเอาแรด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 
ขึ้นชัวร์มาขึ้นมาขึ้น
เอาเดียวดิ
มา
เอาเดียวดิ
ป่าอะไรลงป่า
เอาเดียวดิ เอามันเอามัน สวยได้ได้
อะไรลงป่า
ใหญ่มาครับพี่ใหญ่มาครับพี่
อะไรลงป่า โอ้
เออได้แค่ลุมเย็ดได้แค่ลุม
ตอนแรก
ปากดี ไปบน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 
เกมไม่ได้มีกฎว่าห้ามลุมนะ มาจริง
เออเกมไม่ได้มีกฎว่าห้ามลุม เขาเรียกว่าเล่นกันเป็นทีมเว้ย
ๆถ้าลุมแม่งเขาเรียกไปคนละทีมนะไอ้เหี้ย
เออมันต้องอย่างนี้
ป้ามึงป้ามึง
เล่น
ป้ากัน
เป็น
วะ
ทีม เล่นเป็นทีมเออ แล้วร้องลุมทำไมอ่ะเออร้องลุมทำไม เออ บนน่าจะแตก
ทีนี้ก็ร้องลุมให้หายไอ้เหี้ยบอกร้องไอ้เหี้ยแล้วก็ร้องอีกอ่ะ
ปล่อยบนไปปล่อยบนไป นั่งงงไอ้เหี้ยนี่ปากดีว่ะ อลินไอ้สัตว์ เฮ้ยเราเปลี่ยนจากลุม เฮ้ยได้นี่ได้เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ได้ เออลุมไหมล่ะไอ้สัตว์ ไก่กาปลากระป๋องไอ้เหี้ย ไม่ได้ลุมนะมาลุมเพื่อนกูก่อน
กู4-1ยังไหวไอ้เหี้ย
เอออู้ อะไรอ่ะ
อันเลน3-5-3ไม่ไหวกระจอกเกินอ่ะ
ปากดีจัดไม่เอานะกลับไปฟ้องแม่ไม่เอานะอย่างงี้เด็กน้อย
ยังไงก็เด็กน้อยเลยเนี่ย แค่ได้ skin เช่ามาเท่านั้นเองแหละ
เออ3 วัน อันตีไม่พร้อมแป๊บนึง อันตีพร้อมแล้ว แต่ก็ถอยดีกว่า ถอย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 ดีกว่าถอยดีกว่า เฮ้ยอเลนไอ้เหี้ย
ไม่เชื่อผมพอไม่ได้วะ
มึงอะไรมึงเนี่ยฮะ อะไร มึงแค่มาโดนกูมันจะตายแล้วอะ เออ เอ้ยได้คาเฟนี่ สวย
เล่นเออสวย
ถอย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  เฮ้ยถ้าเอาป้อมได้เราเอาป้อมเลยนะ
กลับมาเล่นอย่างนี้แม่งไม่ค่อยชินละวีเลนไหนพักปือไปแบบหลายเดือนโคตรๆเลย
เฮ้ยมันจะเอาป้อมบนอ่ะเอ้ยเราอย่าเพิ่งเข้าเราอย่าเพิ่งเข้า ให้มาเอาป้อมบนก่อน เอาได้มันอะหรือมันโยกไปแล้ว
เสียแล้ว
หรือว่ามันโยกไปแล้วน่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเราไปช่วยบนก่อนดิ โอ้โหไม่ได้ละ เอาแรดดิเอาแรดดิเอาแรดดิเอาแรดเอาแรดเอาแรด
ไป
ไอ้สัตว์ไม่ตาย เฮ้ย
It coming.
เฮ้ยมึงไฟไปเลยนะ
โอ้โห
มึงไฟไปเลยเดี๋ยวเอามังกรให้
ไม่ไหวไม่ไหว
ป้อมแม่งก็แค่ของเล่นไอ้เหี้ยบอกเลย
เออ เนี่ยแค่เนี้ย
จอก
ได้แค่นี้เองเหรอ
เหี้ย มีปืนไหมวะ
ได้แค่นี้
Over.
เทลเปิดว่ะ เฮียแล้วไปละไอ้สัตว์ ไม่ตาม ตามแม่งเอาดิเอาดิ เฮ้ยไม่ได้ไอ้ป้อมบน กลับคนนี้กลับคนนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอเชี่ยวรอ ตัวความหวังของทีมเลยอ่ะ
เทนใจเย็น รวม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  รวมเลยรวมเลย เอาตัวบางเอาตัวบางก่อน
เด็กมันไปเหรอวะฮะ
เฮ้ยกูจะไปล้วงอเลนกูจะไปล้วงอเลน มันไปไหนแล้วไปไหนแล้วมันไปไหนแล้ว มันอยู่ในป้อมเหรอ
โอ้พี่หมู
ไม่ได้ละ
ใจเย็น
เอาเทนตายเอา ไกลงิดกูตายแล้ว เทลลากกันมาเทล สวย เฮ้ยทีมดีนี่
To die.
ได้แค่นี้เหรอ
เอามันดิ เอามันดิ อย่าหนีดิโอ้โหแน่จริงอ่ะโอ้โห
กูต่อให้ในป้อมเลยไอ้เหี้ย
ตาย
อะไรอ่ะ ถามจริง
กินยาแค่นี้หรอชาย
เอาต่อเลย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 
ตายอ่ะเลือดจะหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยถอยถอยถอย ได้แค่นี้เองเหรอ ฮะ อะไรกันครับเนี่ย ได้ป้อมได้ป้อมเอาป้อมดิ เฮ้ยและตัวหลังและตัวหลัง
ไปเข้าหลัง
อุ้ยจะตายนะเอาดิเออ ถอยก่อนถอยก่อน
มาละกูมาละ
ถอยก่อนถอยก่อน
ก่อนยิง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 อยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
อืม
ไปพี่หมู
หมูถอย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 
จริงๆกูไหวนะเว้ย
มหาอาจสวัสดิ์
ล่อมากลางล่อมากลาง กูจะไปเล่นด้วย
ไหวไหว ไหวไหวไหว
เฮ้ยกูขอปิดผนึกกูขอปิดผนึกไอ้หมู
แดดเลยแดดเลย เออ
เหนื่อย
เออ เออเออ
<laughs> เฮ้ยถอยก่อนถอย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 
เพนมาแดดใส่เลยเออ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้
เออถอย
ถอยก่อนใจเย็น ไอ้เหี้ยหมูแม่งห้าว อ่ะเต้นดึงกระดึกดึกจึกกระดึกจึกจึก เอาวะล่ะไอ้สัตว์เอาวะล่ะ
สวย
เฮ้ยเอาสามป้อมดิเราต้องเอาสามป้อมนะ เอออีก <laughs> เฮ้ยรอด้วยรอด้วยรอด้วย
มาดิ
เอาสวยดิเอาสวยดิเออ เอาสวยดิอย่างเงี้ย
แต่กูจบแค่
ไอ้เหี้ยหมูแม่งแรงนะ เอาตรงไอ้หมูนี่ ไอ้หมูเอา หนีอย่างไกลเลยอ่ะ
โอ้ ไม่ได้ โอ้
อะไรกันครับเนี่ย
โดนคลิป โอ้คลิปใหญ่มาเต็ม
เฮ้ยถ้าฆ่าไอเลนได้คือเราจบเลยนะครั้งเนี้ย ว่าฆ่าได้ละเออฆ่าได้ละ ไหลต่อไหลต่อรออะไรอ่ะอุ้ย
เอ้า
เอ้ยลึกเกินลึกเกิน ลึกเกินลึกเกินลึกเกินเกือบตายเอ้ยสวยความแตกละ
เหลือเฟือ ชีวิตโคตรเหลือเฟือจริง
ก็ไม่เท่าไหร่เฮ้ยใคร MVP อ่ะทำไมต้องแย่ง MVP กูด้วยเนี่ย
MVP มันของกู MVP มันของกูแล้ว
ๆไม่รู้
ไม่ไหวจริงๆเลยอ่ะชอบแย่งอ่ะนี่กดเยี่ยมให้กับทีมตัวเอง
มันก็ดูสกอร์ดิ